พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่สี่ เนื้อหนึกนุ่ม ด้านหลังของพระองค์นี้ จะเป็นลายมือกด พระเกศ วรรณขาวหนึกนุ่ม ติดหูหนึ่งข้าง ดูด้านข้าง ด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือ นิ้วมือกดแล้วก็ติดลายมือตรงตรงนี้ นี่ วรรณะออกขาวเหลืองหนึกนุ่ม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ที่สี่ จะมีการตัดตอก แบบโบราณ ด้านหลังจะเป็นรอยนิ้ว รอยลายมือ นิ้วมือกด น่าจะเป็นมือซ้ายที่กด บางคนก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรอยลายมือของท่านสมเด็จเจ้าพระคุณ พุทธจารย์โตพรหมรังสี จริงหรือจริงก็ไม่มีใครรู้ พระชื่อสวยเอามาให้ชมในวันนี้